สวัสดีค่ะเด็กๆเช้าวันพุธแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้อยู่ที่หน่วยสาระแห่งสีสันกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้ประเภทเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องประเภทของสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสีที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
สีที่เราได้มาจากธรรมชาตินะคะ เราก็จะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆเลย อย่างเช่น ใบไม้หรือว่าใบตองก็จะให้สีเขียว ดอกอัญชันก็จะให้สีม่วง แครอทก็จะให้สีส้ม แตงโมก็จะให้สีแดง และมีสีที่เราจะหาได้จากธรรมชาติเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูสีที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีทาบ้าน สีไม้ สีน้ำ สีเทียนค่ะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือ สีที่เด็กใช้ระบายสีใบงานมาส่งคุณครูนั่นเองค่ะ